หันธรรมยังพุทธาสะภะคะวะโตปุปภาคณมะกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง อาทิอุณหิสวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโร พระธรรมอันชื่อว่า อุณหิสวิชัยมีอยู่เป็นธรรมอันยอดเยี่ยมในโลก สัพพสัตตหิตาทายาตังตวังคันหาหิเทวเต ดูก่อนเทวดา ท่านจงเรียนธรรมนั้นเพื่อประโยชน์เพื่อกูลแก่สรรพสัตว์ ปริวาเชราชทันเทอมโนเสหิปาวะเก พึงหลีกเว้นเสียได้ซึ่งราชทานอามนุษย์ทั้งหลายเพลิงไฟ พายาเคนาเควิเสภูเตอากามรเนนาวา สัพพสมามรณาโมโตทเปตวากาลมาริตัง เหล่าเสือนาคสัตว์มีพิษร้ายรอดพ้นจากอากาลมรณะ พ้นจากความตายทุกอย่างทุกประการ ตาเสวะอนุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสัทธา ด้วยอานุภาพแห่งธรรมนั้นขอเทวดาจงเป็นผู้มีความสุขทุกเมื่อ สุทธสีลังสมาทายาธัมมังสุจริตังจเร จงสมาทานศีลให้บริสุทธิ์แล้วประพฤติธรรมให้สุจริต ตาเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาน ด้วยอานุภาพแห่งธรรมนั้นขอเทวดาจงเป็นผู้มีความสุขทุกเมื่อ ลิขิตังจินติตังปูชังธารนังวาจนังคารุง ปาเรสังเทสนังสุตวาตาสะอายุปวัฏติติ พระธรรมนี้เอามาเขียนก็ดี นึกคิดก็ดี บูชาก็ดี ทรงจำก็ดี บอกกล่าวเคารพก็ดี ฟังที่ท่านแสดงแก่ผู้อื่นก็ดี จะทำให้มีอายุจำเริญแล อ่านี่คือบท อัตถิอุณหิ ที่เรา เอามาใช้สวดต่ออายุเราก็สวดเองถ้าสวดได้ก็สวดทุกวันทุกวัน นะทำให้เป็นผู้มีอายุยืน นะ เรื่องนี้ก็เกิดจากเทวดาที่หมดบุญนั่นแหละ ถ้าใครฟังเทศมหาชาติก็จะรู้ว่าเทวดาหมดบุญนั้นเป็นอย่างไร นะจากที่ไม่เคยมีเหงื่อก็มีเหงื่อไม่เคยมีกลิ่นตัวก็มีกลิ่น เสื้อผ้า ของทิพย์ที่ใส่ก็หมอง นะใครที่กลิ่นตัวแรงๆระวังนะอาจจะบ่งบอกถึงจะหมดบุญก็ได้ <laughs> ก็เลย ให้เจริญบทสวดบทนี้นี่แหละอัตถิอุณหิ ก็เลยทำให้เทวดาตนนั้นก็มีอายุยืนไปอีก อ่ะ ช่วงเวลาเท่าเดิมกับเมื่อวานเป๊ะเลย ก็จะได้ ให้ท่านทั้งหลายได้ทำสมาธิเจริญสติ การเจริญสติ ก็คือความตั้งมั่น อยู่ในอารมณ์ นะมีสติรู้อยู่ในอารมณ์เดียว อารมณ์ที่มันชัดเจนอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น อารมณ์ก็คือสภาวะ สภาวะธรรมที่มันเกิด ให้เราได้ กำหนดได้พิจารณา